เฟ่เม่ฮงลูกน้ำค่ะ
ใจฉันทำอย่างไรฮะ บอกเธอไปดีไหมดี พอมาอยู่กับเรา
เออ
สักทีแต่มันก็ไม่ดีจะได้ไหม ก็มันอู้
ขอเสียงต้อนรับนักแสดงของเราทั้งสี่คนเลยครับผม
อยากจะบอกกับเธอให้มันรู้ไปแต่สุดท้าย ขอรักปากแข็งต่อละกัน
เออโอเค โอ้โห
โอ้
โอ้โห
รู้ รู้งี้ใส่กระโปรงมาดีกว่า
ใช่ไหม
ใช่
อุ้ยตายละนะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราให้ให้ป๊อปลองแสดงเป็นยูมิซังดีกว่า หยอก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 
จะยัง
ก่อนอื่นเลยนะคะ วันนี้เราเจอนักแสดงทั้ง สี่ คนแล้วทุกคนค่ะ ขอเสียงกรี๊ดเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงทั้ง สี่ ได้ไหมคะ เก่ง เก่งมาก คำถามแรกเนี่ยมันเป็นคำถามที่ถ้าเกิดไปทุกงานต้องเจอแน่ๆว่าแบบ อุ๊ย ให้แนะนำตัว ให้บอกว่าเป็น character อะไร แต่วันนี้ค่ะ ขอใส่ความพิเศษลงไปได้ไหมคะ อี พี แปด
อ่าความพิเศษ
ความพิเศษก็คือขอแนะนำตัวตาม character และพร้อมท่าหรือว่ามี keyword สโลแกน อยากได้ for example ไหมคะ
อยากได้ครับอยากได้
สมมติสมมติตูนเป็นยูมิซัง ก็พูดว่าโอไฮโอยูมิซังอ่า
อ่า
something like that
อ่า
โอเค ทุกคนอยากดูใครก่อนดีคะไหน sound check สิ อะไรนะ พี่เฮง
พี่เหรอ เอาเลยเหรอ
คาดหวังเลยอะ
ครับก็สวัสดีฮะแทนฮะได้ข่าวว่าเหงาเหรอเจ็ด อี พี ก่อนหน้า
เหงามาก
ไม่ต้องเป็นคนเหงาแล้วนะมาเป็นคนของเราดีกว่า
ตายแล้ว
เอ อสมองไหล
ประมาณนี้ประมาณนี้
อุ้ยอุ้ยตายแล้ว ทีนี้คนที่สองใครดีคะ พี่น้ำเลยเหรอคะ พี่น้ำพี่น้ำเล่นเล่นแบบเต็มเต็มหน่อยนะ
โหแล้วคือแกมาแรงล่ะ
ยัง search มุกเสี่ยวจีบสาวอยู่เนี่ย
นี่เล่นอะไรดีวะ อ๋อโอเค
อะไรดีนะติ๊กตอกติ๊กตอก
สวัสดีค่ะ ป๊อปปรดีเองค่ะ ช่วยเพื่อนมาก็ต้องหลายรอบแล้ว รอบนี้สงสัยจะมีหวานใจจริงๆแล้วล่ะ
เอ้ยขอท่าด้วยได้ไหมอ่ะ ขอท่า
ประมาณนี้ค่ะถ้าคือแบบแบบนี้แหละเราอยู่กับผู้ชายเราต้องตัวเล็กตัวน้อย
อ๋อ
อ่า เดี๋ยวเขาจะได้แบบปกป้องเราได้
อ่า
อะไรอย่าง
ช่วงนี้เขาตัวเล็กลงครับเขาตัวเล็กลง
อ๋อ อ๋อตัวเท่านี
ดูสิตัวเล็ก
้อ๋อ
แฟนตัวใหญ่
อ้ายแหม ไอฉากที่รถไฟเบรกอะเราก็แบบ เราก็
ไม่คือรถไฟมันเบรกจริง มันก็เลยต้องมีการแบบเออชนเห็นไหมคะคนเยอะแยะ
อ๋อ
นี่ไม่ได้มีอะไรในใจเลย
จ้าจ้าทีนี้เนี่ยเรารอใครอยู่คะคนต่อมา
อ่ะคนต่อไป
สาวฮอตดีกว่าสาวฮอตเนี่ยคนผมสั้นนะอ่า
<coughs>
คือคือตอนแรกเราจะเห็นพิกกี้ของเราเนี่ยเป็นคนปากแข็งใช่ปะไม่ค่อยพูดแต่วันเนี้ยเขาบอกว่าเขาสะกดคำว่าสลดไม่เป็นแล้วค่ะอ่าขอดูหน่อยสิคะพิกกี้เวอร์ชันใหม่
สวัสดีค่ะ กี้กีรัน ถึงจะโสดแต่อยู่ในโหมดคิดถึงคนเก่า
อ้ายคนเก่า
คนเก่า
คนเก่า
คนเก่าอะเม
ฮะ
คนเก่าพีมพีม
อ๋อ
คนเก่าพีม
พีมพีมอุ้ย
อุ๊ยอุ๊ยเฮงเฮงหมายถึงว่าคนเก่าอ่ะคือเมย์
เมย์อาจจะยังค่ะ
เมย์อาจจะยัง
อ่า
ค่ะ เมย์เป็นคนปัจจุบัน
เมย์ ใช่
อ่าอันนี้ไปถึงไหนแล้วนะ
หมายถึงว่า
ตามไม่ทันอ๋อเมย์คนปัจจุบัน
อุ๊ยตายแล้วพี่มาคนเก่าแต่เมย์คือคนปัจจุบันทายสเลดให้โอเคปะ
ค่ะ
อ่าเป็นไงล่ะสะกดสลดไม่เป็นอ่ะทีนี้คนสวยของเรา
ค่ะ สวัสดีค่ะ เมยาดาค่ะ รับบทเป็นท่านรองประธานพิมพ์พิมนัทตันติบุรณากร แฟนเก่าคนโปรดของกีรันค่ะ
ว้าวแฟนเก่าคนโปรด
ใช่ค่ะ
สถานะปัจจุบันคืออะไรคะ
โสดค่ะ
โอ้ยแม่แม่แม่ข้างหน้านี่ยิ้มเลย
พีมนะพีมโสด พีมโสดตอนนี้
คิวศูนย์ขยับ
เออ
คิวศูนย์ขยับใช่
น้องน้องเมย์บอกสวยเนี่ยข้างหน้ายิ้มใหญ่เลยนะอันนั้นแน่ไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้ใช่ไหม
พีมค่ะ พีมที่โสด
อ๋อ อ๋อเธอเขาบอกว่าพิมพ์ที่โสดนะจ๊ะไม่ใช่น้องเมย์นะเอออ่ะโอเคเมื่อกี้เราดู อี พี แปด กันไปพร้อมๆกับแฟนคลับความรู้สึกที่ได้ดู
ค่ะ
อี พี แปด ครั้งแรกเราได้ดูกับแฟนคลับแบบโหเยอะมากเลยอะรู้สึกยังไงบ้างแต่ละคนใครก่อนก็ได้ค่ะ
ตื่นเต้นมากค่ะ ก็เป็นครั้งแรกของพวกเราด้วยที่แบบว่ามีจัดงาน
ค่ะ
อี พี แปด แบบนี้ แล้วก็ได้มาดูกับทุกๆคนด้วยค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แบบว่าเออมาหาพวกเราวันนี้ค่ะ
อืมต่อเลยค่ะ
ค่ะ ก็มีความสุขมากๆค่ะ ที่ได้มาดูโรงใหญ่กับทุกคนแบบนี้
อ่า
แล้วก็ แอบไปส่องทวิต เห็นแถวหน้าเนี่ยเขาถ่ายหน้าเฟยอยู่งี้
อืม อ่า
คือแบบว่ามองจากข้างหลังสุดอะหูสวยมาก
โว้
แล้วพอมุมตรงเนี้ย
เออคืออะไรอย่างเงี้ยคือให้คนอื่นพูด
อืมอาจจะยัง อ๋อ
เออ
เออแต่สวย
แต่ สวยสวยก็ไม่พูดสักทีล่ะ
สวยจริง
เออทุกคนว่าสวยไหมคะอ่า หล่อหล่อนะมีหล่อด้วย ทั้งหล่อทั้งสวยได้ปะล่ะได้เออถัดมาครับ ถัดมา
ถามว่าอะไรนะคะ
รู้สึกยังไงที่วันนี้ได้ดูอี
อ๋อ
พี แปดครั้งแรก
โอ้ก็รู้สึกว่าโอเคที่เราแบบไปถ่ายกันมาสิบกว่าวันที่ญี่ปุ่นมันแบบมันสวยมากแล้วก็แบบสนุกมากแล้วก็โอ้เราเก่งกันจริงๆทั้งสี่คนเลย
อืม
จริงจริงจริง
ให้คนอื่นพูดเนาะ อ๋อโอเคไม่ไม่แบบเออแบบเราเก่งกันตรงในด้านของความแบบว่าหนึ่งเราสวยเราหล่ออันนี้มันเกี่ยวกับความเก่งปะ
อ่ะจริงจริง อืม เก่งเก่งเก่ง
อ๋อโอเคแล้วก็อย่างหนึ่งคือเราเล่นแยก part อายุได้กันแบบอย่างชัดเจน
ใช่
ก็รู้สึกว่าโอ้เราทำถึงอยู่นะไม่รอให้ใครพูดค่ะขอ
อืม
เผื่อพูดเอง
พูดเอง
เอ
เลย
อืมนั่นแหละอะไรประมาณนั้น
อ เออ ทีนี้เรารอรอไหนใครรอพี่เฮงบ้างคะ ใครดูตั้งแต่ อี พี หนึ่ง อี พี สอง ถึงเจ็ดแล้วแบบ อุ๊ย พี่เฮงมาเมื่อไหร่ เหมือนกันบ้างคะ ขอเสียงกรี๊ดหน่อยเร็วเอ้ยพอเจอปุ๊บ รู้สึกยังไงคะ หล่อ สูงขาวตี๋สเปคเลยป่ะคะ เอ้ย
หล่อฮะ
หล่อฮะ
หล่อ รู้สึกยังไงบ้างคะที่วันนี้ได้เปิดตัวใน อี พี แปด แล้วก็ได้มาดูกับแฟนคลับทั้งหมด
ก็ดีครับดีใจครับดีใจดีใจทุกครั้งที่ได้มาดูซีรีส์ไม่ว่าจะเรื่องไหนในโรงกับแฟนคลับนะครับ
อือฮึ
เพราะว่ามันเป็นเป็น moment ที่แบบว่า เหมือนเป็นการ recheck ผลงาน
อ่า
ว่าที่เราเล่นไว้หรือว่าที่เราทำการแสดงไว้เนี่ยเออเป็นยังไงบวกกับว่าเวลาเราดูหนังอะครับดูกับเพื่อนสนุกกว่าดูคนเดียวอยู่แล้วและยิ่งเพื่อนที่มากกว่าหนึ่งคนแล้วมาเต็มโรงขนาดเนี้ยผมว่ามันจะเป็นวันที่แบบว่าสนุกครับ
อ่าฮะ อ่าเพื่อนที่มากกว่าหนึ่งคนแล้วมีมากมีคนที่เป็นมากกว่าเพื่อนไหมเออข้างๆอย่างเงี้ย
สาววายปะ
มันมี shipper มันมี shipper
อ่ะทีนี้เราคุยถึงเรา อี พี แปดเนาะเรามาถามความรู้สึกของแต่ละแต่ละซีนดีกว่าที่เราดูไปอย่างซีนแรกเราอยากรู้ว่าโดรายากิหวานไหมคะขนมที่มีไส้หวานๆนั่นน่ะ
หวานไหม
อือฮะ
ก็หวานนี่ก็บอกไปแล้ว
เอ้ย
อ่า แต่ว่ามัน
อันนี้จีบจีบกันปะตอบคำถามหรือจีบกัน
<laughs> ตอบคำถาม
อ๋อตอบคำถามโอเค
แต่มันแค้นคอไปหน่อยค่ะ
อ๋อ
แพ้มันแพ้
ฝืดฝืดฝืด
ฝืด
อ๋อ
คอ คือเขาให้แต่โดรายากิมาน้ำไม่มีเลย
อ๋อ
อ้าว
น้ำ
บอกเขาไปกดจากตู้ข้างหลังไงเธอไม่หยอดเหรียญใช่นี่ไม่มีตังค์แล้ว
คอแห้ง อ๋อ ไม่ไม่มีตังค์เหมือนกันพ่อไม่ได้ให้เงินมาดิ้
โอ ยตายเลยลองมาถ่าย
โอเคแล้วทีนี้อาถามสองคนในจังหวะที่รถไฟเบรกรู้สึกไงคะ
รู้สึกดีครับ
โอ้ โห
ก็ก็เขาจะล้มเราก็เป็นที่พักพิงเป็นที่พึ่งพิงให้ใครสักคนได้อย่างเงี้ยมันก็ดีแล้วครับครับ
อ่าพี่เฮงหรือว่าลุงแทนบอกรู้สึกดีแล้วป๊อกล่ะคะ
รู้สึกดีดีอะ อู้
โอ้
มันก็คือเราก็ไม่ได้เอามือไปจับไงมันก็แค่แบบเออหน้าโดนยังไม่รู้เท่าไหร่เอ
อ่าฮะอ่าฮะ เออ
งั้นลองจับตอนนี้ดิ
อ ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะมันจะลิงเบส
เออก็ดีค่
เออ
เอ
ะก็ฟินดี
อ ฟินดี
อืม
อือหือ
อะไรแต่ตัวละครไง
ใช่ไหมใน character
ใช่
ดูดูในแบบเหมือนเหมือนจริงมากสายตาจะแบบฟินมากเลยอือหือ
เราเล่นละครเก่ง
อ่าโอเคทีนี้ใน อี พี แปดแล้วเมื่อกี้เราเห็นมีจะมีฉากแบบคุณหนูหรือว่าท่านรองเนี่ยหึงหนักมากเลยอะ
ค่ะ
ทุกคนอยากดูแบบ feeling หน้าหึงไหมคะโดยแบบเดี๋ยวให้พี่ป๊อกเป็นยูมิซัง
หนูกลัวถ้าหนูเป็นยูมิซังเขาจะหึงไม่ออกกันที
หึงได้
ไหน เดี๋ยวลองลองดูหน่อยอยาก
เขาหึงได้ลองดูก่อน
อ่ะลองดูลองดู
คืออยากให้ฉันโดนแกหรอเอาเสียงด้วยเอาเสียงด้วย
กี้ซัง
เบียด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 
ต้องเบียดด้วยลูก
กี้ซัง
cut ก่อน cut ก่อนอีกทีหนึ่งสามสองหนึ่ง action
กี้ซัง eat me เร็ว eat me
เร็ว quickly quick quick quick
No thank you next please
อ๋อ
<laughs> โอเคขอเสียงปรบมือค่ะทีนี้เราเห็นไวท์บอร์ดไหมคะเขาบอกว่าพี่ๆเขาบอกว่าในไวท์บอร์ดอะห้ามดื้อนะ
อ๋อ
อ๋อ
แหม
ถ้าดื้อจะโดนเลยนะคะ
โดนจูบค่ะ
อือหือ
อืม
เวอร์ชั่นผ่านมาเจ็ดปีไม่ธรรมดา
อืมแน่นอนใช่
แน่นอนสิ
ใช่ไหม
เขาก้าวกระโดดมากเจ็ดปี
ที ก้าวกระโดดมากทีนี้เราย้อนกลับไปเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็น part ทั้งหมดสาม part เนาะ
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยมัธยมสมัยมหาลัยแล้วก็สมัยปัจจุบันที่กลับมาผ่านห่างไปเจ็ดปีมาทำงานเนาะทีนี้ขอย้อนไปสมัยมัธยมก่อนเราก็จะมีเสก
ไปทำงานไปทำงานครับ
item ขึ้นมาให้เล่นสุ่ม item นะทุกคน random อุ๊ยอะไรเอ่ย
อะไรอ่ะกำไรอะไรเหรอคะ
แทมแทมแท
แรนดอมมีอยู่อันเดียว
มแทมแทม
โอ้
ด้วย
เฮ้ย
แทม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 
โห ฉันก็
แทมแทม
เฮ้ย
โอ้ถุงเท้าอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ถุงเท้าสิปรับแป๊บนึงนะพี่เฮงนะ
อะไรอ่ะ
โอ้โห
โอ้อ่ะ
การซ่อนไม่ธรรมดา
ทุกคนค่ะ
ชอบมาก
ครับ
นี่คืออะไรเอ่ย Necktie อี พี ที่เท่าไหร่คะ Yes sir อี พีหนึ่ง
ว้าเก่งว้าวเก่งจั
อ่า
ใครเล่นคะ
งจำไม่ได้เลย
ใครเล่นคะใครเล่นคะเขาบอกไม่ใช่เราเดี๋ยวต้องพูดไปส่งให้นะคะสำหรับเราย้อนไปใน
ค่ะ
อีพี หนึ่งนี่เลย
ค่ะ
โอเค
ทำว่า
อะไรนะคะ
อ๋อที่เราแกล้งผูกเนคไทแล้วก็ผูกมัดใจ
อ่า
อื
อ๋อ
ม
โอเค
มา
เอามา
นี่เราย้อนกลับไปอีก อี พี หนึ่ง
ฮะ
คุณหนูพิมพ์อยากได้บทพูดไหมคะ
เอออุ้ยมีบทด้วยเหรอ
อุ๊ยมีบทด้วย
ค่ะนี่แป๊บนึงนะคะพี่พูดให้ฟังหนึ่งแป๊บนึงนะกี้รู้เปล่าถ้าผู้หญิงผูกไทให้อ่ะมันมันหมายความว่าเธออยากผูกอยากผูกมัดคนคนนั้นให้อยู่กับเราตลอดไปโอเคบีบเสร็จแล้ว
มีบีฟด้วยบีฟละเอียดด้วย
อ่ะเราย้อนกลับไปนะคะในช่วงวัยมัธยม part ที่หนึ่งไม่มีโอเคโอเคเออทุกคนพร้อมไหมคะ three two one action
กี้รู้ปะเขาว่ากันว่าถ้าผู้หญิงผูกไทให้อ่ะมันหมายความว่าเขาอยากจะผูกมัดคนคนนั้นให้อยู่กับเราไปตลอด
อ้ายอันนี้แกล้งเซหรืออะไรเนี่ยเออลื่นลื่นอ๋อลื่นมันลื่นทำดีมากทำดีมาก
ดีมากครับถูกฮะถูกต้องฮะเพลงดังขึ้นอีกได้นะฮะ
อ๋ออือหือ
อ่า
มืออย่าสั่นสิคะ
อ่าผูกได้ไหมคะอ๋อแล้วมันต้องดึงใช่ไหมคะดึง
มันอาจจะพังตอนดึง
เออโอเคขอเสียงปรบมือครับผมเก่งมากอะไรนะ
ไม่รอบแรกบอกเมื่อกี้มันไม่ใช่ฟินค่าฟินโว้ยอย่างงี้ได้ยินอยู่
ได้ได้ตะโกนแบบนี้ได้เลยอ่ะฮะอันนี้เป็น part มอต้นเนาะอุ้ยน่ารักอะน่ารักไหมน่ารั
อ่า
กต่อครับผมต่อมาที่มหาลัยมหาลัยเป็นยังไงคะเล่าซิใครจะเล่าดีช่วงวัยมหาลัยหนุ่ม
ตัวจี๊ดเลยค่ะป๊อป
ตัวจี๊ดใช่ไหม
ยังไงสิ
เป็นสายพาย
จำไม่ได้
จำได้
อ่าก็ยังไงนะคะมหาลัยใช่ไหม
ใช่ใช่
มหาลัยก็เราก็โตกันขึ้นมาด้วยกันแล้วเขาสองคนก็เป็นแฟนกันแล้ว
อืม
เป็นแฟนกันแล้วแล้วมันก็เนาะมีเรื่องราวนู่นนี่นั่นแล้วก็แยกกันไป
แต่เราคือคนสำคัญที่ทำให้เขาเชื่อมกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าเราเป็นคนสำคัญเราเป็นคน
เราเป็นคนให้คำแนะนำก็เป็นคนดึงสติเขานั่นแหละว่าแบบว่าเออเราอะถึงเราจะเป็นเพื่อนสนิทกี้ก็จริงแต่เราก็ไม่ได้มองแค่มุมเพื่อนเราเราก็มองในมุมแบบว่าแฟนเพื่อนด้วยว่าเออเขาจะรู้สึกยังไงเขาจะคิดยังไงก็คือแบบคนนอกมองอะเนาะอาจจะเห็นอะไรแบบมากกว่าอะไรเงี้ยเออก็
อ่า อือหือ อ่า อืม
ให้คำปรึกษาก็อยากให้เพื่อนมีแฟน
อือหือ
อืม อยากให้เพื่อนได้อยากให้เพื่อนโดนเผื่อว่า เอ่อเผื่อว่าผลบุญนั้นจะส่งมาถึงเราอืมอะไรอย่างนั้น
เออ ได้ได้ได้
มีหวังผล
พอพอตอนที่เราอยู่มหาลัยใช่ไหมเป็นแฟนกันแล้วเนาะ
เออ
อืม
รู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยเขาจะมีการตั้งกฎกันด้วยถ้าสมมติว่ากี้ทำผิดอ่ะจะมีโทษขั้นที่หนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็โทษขั้นที่หนึ่งเป็นยังไงนะกิ๊กกิ๊กกิ๊กตีแก้มนิดนิดเออโทษขั้นที่สองป๊อกและโทษคำที่สามคือจูบโทษประหาร
โทษประหาร
โทษประหารแต่ทำตรงนี้ไม่ได้นะคะโทษประหาร
เออ ไม่ไม่ได้ <laughs> ต้องไปดูใน uncut โอเคป่ะคะเออแต่ถ้าแต่ว่ากี้เขาก็มีวิธีง้อเวลาง้อเนี่ยแค่สองสองคำได้เลย
ค่ะ ค่ะ ใช่
ลองลองง้อให้ฟังได้ไหมคะ
พีมจ๋า
หายงอนไหมอะพี่ไม่เนาะ
ไม่อะไรนะ
พีมจ๋า
ไม่ได้ยินอ่ะ
พีมจ๋า
เอ้ยหายไหมอะหายไหม
หายค่ะหาย
โอเคขอเสียงปรบมือค่ะจบไปแล้วสำหรับสอง part part ที่หนึ่งมต้นและมปลายมาสู่ part ปัจจุบันที่เราดูเมื่อกี้แล้วก็เปิดตัวคู่นี้มา
อืม
โอ้โหเราอยากดูจังหวะชนกันนี้ไหมคะ
อุ้ยตายแล้ว
เฮ้ย
อยากอยากเดี๋ยวหนูเป็นคนบนรถไฟให้ค่ะ
เออเออเดี๋ยวนี่เป็นคนบนรถไฟ
เออ อยากเล่นกันหมดเลย
ทำไมแกดูอยากเล่นกันจังไม่มีใครอยากดูเลยตรงนี้
เอ อยากมาก
หรอ เห็นไหม
จริงป่ะดูดูต้องต้องถามต้องถามป๊อกก่อนนะว่าป๊อกอยากเล่นหรือเปล่า
มันเขินนะดิ
เอ้ย
อย่าแอบอย่าแอบไม่ได้แอบกูเขินจริง
<laughs> แต่ว่าในซีรีส์มันมีมีมใหม่ด้วยนะอะไรนะทุกคนซอตอพอแล้วมันทำไงต่อนะอย่างงี้ป่ะขออีกทีได้ป่ะหนึ่งซอตอพอแล้วก็อย่างเงี้ย
ซอตอพอซอยเตียงพังไงอีโง่
เอ้ยมีใหม่มีใหม่เดี๋ยวเป็นแบบหนึ่งล้านวิวใน TikTok
อย่า
ย่าย่าจริงๆอุ้ยมีคนอยากดูพี่เฮงทำไหมคะ
อาจจะ
ไม่มีครับไม่มีไม่ไม่พักก่อน
อ่าฮะฮะพี่เฮงอยากทำอยากอยากแสดงอะไรดีแบบ
พักก่อน
อี พี แปดแบบสดๆให้คนดูไหม
ฮะ
ฮะ
หยอกหยอก
เด็กค่ายนี้มันฮาเก่งจังเลยเว้ย
ใช่
หยอกหยอก
แทนแทนก็หาเก่งคือจริงๆไม่อยากโชว์อะไรครับอยากอยู่ข้างเขาแค่นั้นก็
เออ
โอ้
พอแล้วชีวิตผมไม่เอาอะไรแล้วแค่นี้
ย
นี่ไม่เล่นนี่คิดจริงอย่าเล่นกับนี่
แหละชีวิต
เออเออ
เออ
อย่าเล่นนะ
แรกๆนี่ก็เล่นแหละ
เอ้ย
ปุ๊บจบ
โอเคกลับมาเราจะเห็นซีนซีนหนึ่งที่ขี่หลังอะครับผมสองสาวอยากรู้ว่าตอนนั้นรู้สึกยังไงคิดอะไรอยู่
ขี่หลังเหรอคะ
ใช่คิดอะไรอยู่
หนัก
หนักมากตอนนั้นคือถ้าอยากให้เห็นเบื้องหลังมากคือต้องมีพี่สองคนนะคะคุกเข่าอย่างนี้แล้วก็ดันเท้าเมย์ขึ้นเพราะว่า
ดัน นะคะ
อืม
มันทั้งวันแล้วค่ะแล้วตอนนั้นเป็นซีนสุดท้ายด้วยเฟยอยู่อย่างนี้
อืม
แล้วเฟยใส่ส้นสูงต้องใส่ส้นสูงแบกค่ะ
จริงเหรอ ใช่ ใส่ส้นสูงด้วยแต่จริงๆเขาตัวเบานะเขาไม่ได้ตัวหนักแต่ว่าเฟยเหนื่อยพี่ที่เฟยเองที่เฟย
อืม
อ๋
เหนื่อยค่ะ
ใช่ใช่
อ
เนี่ยแหละถูกต้องถูกต้อง
ถูกแล้ว ถูกแล้ว
ถูกต้องเฟย์ถูกต้อง
หนักนี่คือหนักความน่ารักหรือเปล่า
อืม
อ่า
ก็เยอะอยู่
ไอโอเคโอเคได้ได้ทีนี้ในที่เราไปที่ญี่ปุ่นมีซีนไหนหรือว่า location ไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมอ่า
เยอะเลย
เอ่อชอบแอบ spoil นิดนึงแล้วกันค่ะ
ครับ
ชอบเอ่อออนเซ็นค่ะ
เฮ้ย
แต่ต้องรอดูว่าจะมา อี พี ไหน
ออนเซ็นนี่
ออนเซ็น
มาสี่หรือมาสองคะ
สองด้วยสี่ด้วยค่ะ
เฮ้ย
ค่ะ
นี่ไงหมายถึงว่าสี่ก็คือสี่คน
อ่า
อ๋อ
แต่ฉันแช่บ่อรวมไม่ได้นะฉันต้องฉัน
รู้แล้ว
เอออ๋อใช่ใช่ใช่
อ่าฮะ
เมื่อกี้มีใครแอบคิดไหมคะว่าแช่รวม
ใช่
ไม่ใช่ไม่มีไม่ใช่รวมค่ะ
หมายถึงว่าได้แช่ออนเซ็นทุกคน
อ่
ใช่ใช่ได้ออนเซ็นทุกคน
ความหมายเออฉันฉันช้าเองขอโทษขอโทษฉันลืม
า อ๋อโอเคโอเค
ใช่
ชอบฉากนั้น
ใช่ค่ะชอบซีนนั้นมันมวลรวมมันน่ารักมากค่ะก็อยากให้ทุกคนแบบรอติดตามแล้วก็ภาพสวยมาก
ว้า
มุมกล้องอะไรเงี้ยคือแบบสวยจริงๆค่ะแค่เห็นรูปแล้วเรายังรู้สึกว่าแบบโหอยากให้ทุกคนได้ดูแล้ว
ว อืมพวกเราแฮชแท็กรอเลยนะคะซีนออนเซ็นเอ้
เฮ้ยใครพูดคะเนี่ย
ย
ใครพูดคะเนี่ย
ใครพูดใครพูดนี่เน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 ่ใช่ไหมใช่ไหมแค่เห็นหน้าก็แบบสวยแล้วรอดูไหมคะรอโอเคโอเคแล้วก็แล้วน้องกี้ล่ะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรับเงินหลังเวทีเลยนะคะ
จริงๆเฟย์ก็ชอบออนเซ็นเหมือนกันแต่ว่าขอตอบให้ต่างจากเมย์ละกันค่ะชอบบ้านที่ญี่ปุ่นค่ะมันจะเป็นแบบบ้านแบบเหมือนบ้านบ้านญี่ปุ่นเลยถ้าเราได้เห็นในแบบโดเรมอนอะไรอย่างงี้
ฮะ อ่า อืม อืมอืม
คือดูแต่โดเรมอนนะคะ <laughs> เลยหาเปรียบเทียบไม่ได้ค่ะใช่มันรู้สึกมันตอบโจทย์การใช้ชีวิตคู่ในบ้านหลังนั้นนะคะมันแบบว่าเออมวลมัน้น่ารักใช่
อ่าอ่ามา โอ ใช้ชีวิตคู
ไม่ใช่กับป๊อป
่ อ๋อโอ้โห
ไม่ใช่
เอออย่าทำลายป๊อกสิอย่าทำลายป๊อกอ่ะมาถึงลูกน้ำบ้างครับผม ชอบซีนไหน
ชอบซีนไหนใช่ไหมเอาจริงๆอะหนูชอบหลายซีนมากแต่มีสองซีนที่แบบเป็น the best คือซีนที่ดูกันไปเมื่อกี้วาซาบิตลกมากแบบปกติเนาะทุกคนก็จะต้องกลั้นขำหนูเนาะหนูสบายอยู่แล้วเราเล่น
ครับ
comedy ใครขำก็ช่างฉัน
อ่าฮะอ่าฮะ
ไม่ขำแต่วันนั้นอะเป็นซีซีนนั้นเป็นซีนที่แบบหนูยกนิ้วให้เฟย์เลยแล้วแบบเราคือขำเฟย์มากแล้วแบบเข้าใจความรู้สึกคนที่แบบต้องกั้นขำเราแล้วอะเพราะเราต้องกั้นขำเฟย์เหมือนกันแล้วคือไม่ใช่แค่หนูนะทุกคนในซีนอะต้องแบบแม้กระทั่งพี่ตากล้องที่เป็นคนถ่าย
กล้องสั่น
โอ้ยกล้องสั่นเลยเหรอ
กล้องสั่นแบบ เขาขำมากตลกมากคือนี่แบบภูมิใจตัวเฟย์มากได้ sense comedy ไปแบบว่าเลิศ
ใช
เลิศจริง
่ ขอบคุณค่ะ
เย
ไม่เป็น้ไรจ้ะ
โอเค มาถึงพี่ฮงบ้างครับ
เองครับ
เอาพูดผิดนะคะพี่พี่เฮงค่ะ
มุกมุก
พี่โฮ
มุก
มุก
พี่โฮ
มุกมุก
มุกอย่าง
พี่โฮ
มุกโอเคค่ะ
โอเค ซีนที่ชอบอ่ะจริงๆชอบหมดมันสวยมากแต่ที่ remind ก็คือทุกซีน
รีมายรีมาย
ทุกซีนที่ถ่ายผ่าน location ที่เราไปพักตอนอยู่ญี่ปุ่นทั้งสิบวันนะครับ
ครับ
มันจะมีผมจำได้เลยว่าอ๋อนี่คือเซเว่นที่กูไปทุกวันหลังจากเลิกกองแล้วมันเหนื่อยเหลือเกินแล้วก็เดินกลับคนเดียวมาอ๋อนี่คือทางที่เราเดินไปอะไรเงี้ย
อือหือ หลงไหมคะหลงไหมคะเดินทางเดินทางกลับหลงไหม
คือชอบ ไม่หลงนะครับไม่หลงมีคนไปด้วย
ไม่หลงทางเออ
ไปกิน
พวกฉันไง
ใช่ไปด้วยกัน
ใช่ไปกันหลายคนใช่ไปกันสองคน
ไปด้วยกันครับ ไปด้วยกันไปด้วยกัน
เออ อ่าอ๋อ
แกทำเหมือนไม่เชื่อ
จริงไม่ใช่อะไรไปคนเดียวจริงๆเพราะว่าฉันโทรไปแล้วชีไม่รับฉันก็เลยไปคนเดียว
อุ้ยขอ
ที่เราเดินสวนกันจำได้ไหม
แน่แต่เราก็ไปเดินสวนกันอยู่ดีไง
เออเดินสวนกันเดินสวนกัน
เออ
ขอโทษขอโทษไม่ได้เปิดเสียงขอโทษขอโทษ
โอเคนั่นแหละ
โอเคนะคะเอาล่ะตอนนี้นะคะทุกคนได้ spoil ถึง อี พี ถัดไปแล้ว อี พี แปดทุกคนว่าฟินปะคะจิ้นเปล่าชอบเปล่าโอเคงั้นเดี๋ยวเรารอต่อไปเป็น อี พี เก้าไหมคะรอแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราให้ทุกคนนะคะฝากฝากซีรีส์ของเราเนาะแล้วก็ฝากผลงานด้วยค่ะเริ่มจากใครดีเอ่ย
อ่ะเฮงก็ได้
อ่าพี่เฮง
ครับก็ฝากติดตามครับซีรีส์ Somewhere Somehow รักปากแข็งครับก็เข้าสู่ part วัยทำงานแล้วก็จะได้เห็นตัวละครที่มีมิติที่โตขึ้นนะครับแล้วก็เมื่อกี้เฮงได้ดูเฮงชอบมากตอนที่จังหวะที่แบบตัวกี้เองเขาเริ่มที่จะแบบงอนกลับอะแล้วมันเป็นมวลที่ผมแบบว่าอุ้ยอะไรเงี้ยคือแบบอยากรู้ว่าที่เหลืออยู่จะได้แบบเห็น
อ่า
situation แบบนั้นเยอะแค่ไหนอะไรเงี้ยครับก็ฝากติดตามรักปากแข็งด้วยครับ
เย้
ค่ะก็ฝาก อี พี ถัดๆไปด้วยนะคะ ก็เรื่องราวมันก็จะเริ่มแบบเข้มข้นมากขึ้น แต่ว่ารับรองไม่ไม่ไม่ขมไม่ขมแล้วเนาะเรื่องหรือเปล่า
จริงๆขมขมนิดนิดไหมขมอำลำขมพอแบบ
ไม่รู้ เออชีวิตคนเรามันต้องแบบมีบ้าง แต่ว่าก็ไม่ไม่ได้เยอะ
อืม
ใช
ถ้าคุณรอด
่
อี พี หกเจ็ดมาได้ อี พี ถัดๆไปก็รอดค่ะเออเพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะที่มาเป็นกำลังใจให้แล้วก็มาร่วมดู อี พี แปด ด้วยกันนะคะอาริกาโตโกไซมัส
เย้ขอบคุณครับเชิญมาน้องเฟย์บ้างครับ
ค่ะก็ฝากซีรีส์รักปากแข็งด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากที่ช่วยกันขายผลงานของพวกเรานะคะ งานดีๆให้ถ่ายทอดสู่ประชาชนคนทั้งโลกนะคะ แล้วก็ฝาก อี พี แปด แล้วก็หลังจากนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดว่าเรามีแค่ อี พี แปด จริงๆแล้วเรามีมากกว่านั้นนะคะ แต่จะไม่บอกว่ากี่ อี พีอ่า
อ่าเป็น secret secret
ใช่ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ หลังจากนี้จะเป็นมูดที่เฟย์ชอบมากๆ เพราะว่าเห็นทีมฟึดฟัดแล้วรู้สึกว่าเออเหมือนเรื่องจริงเลย
อุ้ย อุ้ยคนอะไรทำฟุตฟัดน่ารักจังเลยอ่ะฟุดฟัดฟุด
ใช่ เวลาเขาฟึดฟัดแล้วน่ารัก
อ๋อ น่ารักอ่ะ
อันนี้เป็นหวัดหรือเปล่าเป็นหวัด
อันนี้คัดจมูก เป็นท่าเป็นท่าเป็นท่าตา
ค่ะ
โอเคครับผม
ค่ะ ก็อยากฝาก อี พี ถัดไปถัดๆไปด้วยค่ะ ก็รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ แล้วก็เอ่อเชื่อว่าทุกคนน่าจะได้ทั้งรอยยิ้ม ได้ทั้งข้อคิด แล้วก็ได้เห็นสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ ในฟุกุโอกะอีกเยอะมากที่พวกเราแบบไปถ่ายอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากฝากทุกคนด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ ก็พวกเราเอ่อทุกคนอ่านคอมเมนต์ของทุกคนจริงๆ ก็ขอบคุณที่สนับสนุนซีรีส์เอ่อรักปากแข็งของพวกเรา แล้วก็ขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ แล้วก็หวังว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะทั้งสี่นักแสดงเลยนะคะที่วันนี้เนี่ยนะคะโอ้โหเป็นไงคะทุกคนเหมือนทะลุออกมาจากจอแล้วก็ได้มาพูดคุยนะคะพวกเราจะอยู่จนถึง อี พี สุดท้ายไหมคะ อี พี สุดท้ายเราจะมาอยู่ตรงเนี้ยกันแบบเต็มโรงกว่าเดิมไหมคะสัญญาเปล่าถ้าสัญญาขอเสียงกรี๊ดหน่อยเร็วโอเคค่ะนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะนักแสดงของเราทั้งสี่ท่านนะคะเฟย์เมเฮงแล้วก็ลูกน้ำเนาะ
สัญญาเปล่า
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราจะมาช็อตถ่ายภาพกันนะคะ
โอเค
โอเค